มาค่ะ ต่อไปนะคะ แอดมินจะสอนวิธีทำเกสรนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ เราจะใช้สองสีนี่ค่ะ เกสรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะทำเมจิกริงหรือก้นหอยนะคะ โดยการทำแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ คล้องไหมเป็นวงกลมแบบนี้เนาะ แล้วเพื่อนๆก็ทำอย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็ทำ หก เอ็กซ์ ในช่องนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอได้หกเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ดึง ดึงนี่ค่ะ ดึงให้มันเป็นชิดแบบต้นหอย เอ่อ ก้นหอยแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็หาที่มาร์กนะคะ เอาสีแดง หรือเอาสีอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนนะคะ แล้วต่อไปเราก็จะทำ หก วี หก วี ก็คือ X สองครั้งในช่องนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ทำ V นะคะ เข็มหรือไหมเพื่อนๆใช้ตามที่เพื่อนๆถนัดเลยนะคะ อันนี้ไหมคอตตอนสี่พลาย แล้วก็เข็มก็แล้วแต่เลยค่ะ นี่ค่ะ แอดมินใช้เบอร์สามมั่ง แล้วก็เบอร์สี่มั่งเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำ ทำไปเลยค่ะ หก วี นะคะ นี่ค่ะ พอครบทั้ง หก วี แล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำ เอ็กซ์ วี เอ็กซ์ วี ก็คืออย่างนี้ค่ะ X แล้วก็ V X แล้วก็ V ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอครบทั้งหมด หก ชุดแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ V นะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง แล้วก็ V อย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ V ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเพิ่ม เอิ่ม ขยายขึ้นเรื่อยๆ ก็เป็น สาม เอ็กซ์ แล้วก็ V นะคะ สอง สาม แล้วก็ V หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ V นะคะ ต่อไปนะคะเราจะเริ่มแถวที่หกนะคะ แถวที่หกนี่เราจะทำ เก้า เอ็กซ์ แล้วก็ A เอ เก้า เอ็กซ์ แล้วก็ V นะคะ หนึ่ง ก็จะได้ทั้งหมดสามชุดนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ V นะคะ นี่ค่ะ เก้า เอ็กซ์ แล้วก็ V เราจะทำสามครั้งนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มแถวที่เจ็ดนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด สามสิบสาม เอ็กซ์ นะคะ เราจะทำไปจนถึงแถวที่สิบค่ะ ถัก X ตลอดแถวนะคะ จะได้ สามสิบสาม เอ็กซ์ เราจะทำทั้งหมดสี่แถวนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคน นะคะ นี่ค่ะ สี่ สี่รอบนะคะ อ่ะ โอเค เอ่อ เมื่อกี้แอดมินบอกผิดไปนะคะ เราจะทำ X สามสิบสาม X เอ่อ สองแถวนะคะ คือแถวที่เจ็ดกับแถวที่แปดนะคะ เดี๋ยวทำไปก่อนนะคะ สองแถวนะ เมื่อกี้แอดมินบอกผิดค่ะ นะคะ อันนี้แถวที่ เอ่อ แถวที่เจ็ดนะคะ อันนี้ เดี๋ยวแอดมินทำแถวที่แปดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อีกแถวหนึ่งนะคะ แถวที่แปด พอเราได้ครบทั้งหมดแปดแถวแล้วนะคะ แอดมินจะเปลี่ยนสีนะคะ นี่ค่ะ วิธีเปลี่ยนสีของแอดมินก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เพื่อนๆจับไหมมานะคะ แล้ว แอดมินจะไม่ ไม่รวบทั้งสองเส้นแบบนี้นะคะ แอดมินจะถักข้างหลัง นี่ค่ะ ข้างในนี่นะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ ก็ทำแบบนี้เลยค่ะ เอาไหมคล้องมาแล้วก็ อย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงให้แน่นๆ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ดึง ต่อไปเราก็จะถัก สองแถวนะคะ ทั้งหมด สามสิบสาม เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้พาดไปข้างหลัง โดยการใช้เส้นในนะคะ เนี่ย เส้นข้างในเนี่ย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ จะได้ทั้งหมด สามสิบสาม x เหมือนเดิมนะคะ เราจะถักแบบนี้สองแถวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ ไปแบบนี้นะคะ พอเราถึงจุดเริ่มต้นนะคะนี่ค่ะ มันก็จะเป็นแบบตรงนี้เราเอาไว้ทำกลีบดอกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ กลีบดอกตรงนี้นะคะ ก็คือตรงนี้ที่เราทำไว้ตรงนี้นะคะ ต่อไปแถวต่อไปนะคะ ก็ยังเป็นสี สีเหลืองนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือครั้งนี้เราจิ้มสองอันนะคะ นี่ค่ะ เหมือนเดิม นี่ค่ะ จิ้มแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ก็จะได้ สามสิบสาม x เหมือนเดิมนะคะ เรายังไม่ลดนะคะ เนี่ย ก็จะถักไปเรื่อยๆ จนถึงจุดเริ่มต้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาค่ะ ต่อไปนะคะ แถวที่สิบเอ็ดนะคะ นี่เราก็พาดที่มาเข้ามาข้างหน้า ต่อไปเราจะทำ เก้า x ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พอได้เก้าแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะเกี่ยวเส้นหน้าแบบนี้นะคะ สองเส้น เพื่อทำ A นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น A แล้วต่อไปก็ เก้า x แล้วก็ A เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้า แล้วก็ A นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปก็ เก้า x เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ แล้วก็ A เหมือนเดิม ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของเรานะคะ เราก็ทำ C เลยค่ะ ทำแบบนี้ พอได้ C แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทำโซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดไหมเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้แล้วนะคะ เกสร แล้วเราก็เก็บไหมให้เรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะจิ้มไปแบบนี้เลย ตามเส้นนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ดึงยากหน่อยนะคะ เพราะมันเป็นไหมคอตตอนเส้นใหญ่ แล้วเราก็จัดทรงสวยงามเลยค่ะ อันไหนที่เกินมาเราก็ตัดออกนะคะ แล้วเราก็ดูข้างใน อย่างนี้ค่ะ แล้วสำหรับไอ้เส้นสีเขียวนี้นะคะ เราก็เอาไว้ยาวๆเลยค่ะ เพื่อถักโซ่ เพื่อไว้เป็นที่คล้องพวงกุญแจนะคะ แอดมินก็จะไว้ยาวหน่อย โอเค ก็แค่นี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีตรงนี้ใช่ไหม นี่ค่ะ เราก็จิ้มมาเลย เอาไหมสีเขียวเรานะคะ ขึ้นไปไว้ข้างบนค่ะ อืม ขึ้นไปไว้ข้างบนเพื่อเราจะได้ทำเป็นโซ่พวงกุญแจหรืออะไรอย่างนี้นะคะ อันไหนที่เกินมาเราก็เก็บ หรือไม่ก็ตัดออกเลย นะคะก็จะได้แบบนี้ อืม ก็จะได้แล้วนะคะ อันนี้คือเกสรนะคะ ทุกคน นี่เกสรนะ อันนี้หน้านะคะ เราทำเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่แบบนี้ อย่างนี้นะคะ นี่เราก็จะได้แล้วหนึ่งหน้าหนึ่งเกสรนะคะสำหรับกลีบดอกนะคะ แอดมินมีสอนแล้วนะ ในคลิปเพื่อนๆไปดูเอานะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้กลีบดอกนะคะ เดี๋ยววิธีทำผมทำแต่งหน้าอะไรแบบนี้ อันนี้แอดมินยังไม่ได้ติดกาวนะคะ รอตาอยู่นะคะ ตายังไม่มา อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือ เจ็ด เจ็ด เอ็กซ์ ใน Magic Ring อันนี้คือ หก เอ็กซ์ ใน Magic Ring นะคะ อันนี้ก็หก อันนี้ตรงนี้ใหญ่หน่อยนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิม ขาดไปอันนึง ไหมหมดนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ เสร็จแล้วนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ มีสอนแล้วนะ เนี่ยค่ะ นี่ยังไม่ได้ปิดกาวนะคะ นี่ก็มีอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ เราก็สามารถทำแบบกลีบแบบนี้แล้วเราก็มาสวมใส่แบบนี้ก็เลยก็ได้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ยังไม่ได้แต่งหน้าแต่งตานะคะ ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ คนละแบบนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ สวัสดีค่ะ